สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวเข้ามาแล้วนะคะรบกวนเช็คระบบเสียงกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะได้ยินไหมเอ่ย ได้ยินไหมคะทุกคน เอาช่วยกันเช็คกันก่อนนะคะว่าได้ยินกันหรือเปล่านะคะ อ่าสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ค่ะอยู่กับหญิงเช่นเคยที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ่ายกรุงเทพมหานครนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเรานะคะพากันมาชมในส่วนของรถจักรยานยนต์สวยคัดพิเศษนะคะสภาพนางฟ้า Angel Bike กันนะคะที่จะเข้าประมูลกันนะคะในวันเสาร์นี้ที่จะถึงนะคะหรือวันเสาร์ที่หกนี้ค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ท่านยังไงฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กดแชร์กันได้นะคะผมวันนี้ค่ะหญิงอยู่ข้างๆกับ Honda Monkey นะคะที่ทุกคนถามหากันเยอะมากค่ะสำหรับ Honda Monkey คันนี้นะคะเลขไมล์แปดร้อยกว่าโลเท่านั้นค่ะแล้วก็ราคาเปิดนะคะอยู่ที่ หกหมื่น บาทค่ะเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคะเป็นรถใหม่เลยนะคะสวยงามมากนะคะอยากจะสตาร์ทให้ดูกันมากเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคนคันนี้นะคะใครที่อยากได้นะคะ หกหมื่น บาทเท่านั้นนะคะสำหรับราคาเปิดค่ะทุกคนนะคะ Honda Monkey สวยงามมากใหม่มากค่ะแม้แต่เบาะนะคะหรือว่าอะไหล่ต่างๆของรถอยู่ครบถ้วนเลยนะคะ หกหมื่น บาทค่ะ เอาละค่ะทุกคนนะคะ ค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าท่านยังไงฝากสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะแล้วก็ใครค่ะที่รอคอยนะคะสำหรับเวสป้านะคะหรือแม้กระทั่งเลมเบสต้านะคะ Royal Alloy นะคะรอบนี้ก็เข้ากันครบแบบจัดเต็มกันเลยนะคะนี่เลยกับคันนี้ค่ะคันนี้นะคะแลมเบต้าค่ะโอ้โหเป็นไงบ้างคะสวยมากนะคะสำหรับราคาเปิดของแลมเบต้านะคะตอนนี้นะคะอยู่ที่ สามหมื่น ถึง หกหมื่น นะคะเป็นราคาเปิดประมูลนะคะเวสป้ามีค่ะลูกค้าทุกคนนะคะเวสป้ามีนะคะชัดเจนขอบคุณมากครับผมนะคะ สำหรับนะคะเวสป้านะคะเข้าประมูลกันนะคะราคาต่ำสุดเนี่ยจะประมาณ สามหมื่นเก้าพัน นะเท่าที่หญิงเช็คราคานะคะนี่ เวสป้าสปรินนะคะนี่เลยนะคะรอบนี้นะคะจะมีแลมเบต้าตัว วี สองร้อย ด้วยนะคะ เวสป้าค่ะนะคะใหม่สวยๆอย่างนี้เลยใครที่อยากได้นะคะสามารถนะคะเข้าร่วมประมูลได้นะคะในวันเสาร์ที่หกที่จะถึงนี้นะคะ การเข้าร่วมประมูลไม่ยากค่ะวางมัดจำบัตรประชาชนนะคะพร้อมเงินมัดจำป้ายนะคะ ห้าพัน บาทเท่านั้นใครที่สนใจนะคะอยากจะนะคะเข้าประมูลก็สามารถเรียนเชิญกันได้ที่หน้าร้านหรือออนไลน์นะคะแล้วก็สำหรับท่านใดค่ะที่อยากจะประมูลออนไลน์สามารถทัก inbox เข้ามาได้หรือ add ไลน์แอดนะคะ S I A U C T อย่าลืม add นำหน้าด้วยนะคะสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะยังไงนะคะอยากชมรถรุ่นอะไรสามารถพิมพ์สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ Honda Wave ไหมคะ Honda Wave กันหน่อยนะคะ มาค่ะกับ Honda Wave นะคะ Honda Wave นะคะล้อซี่ล้อแม็กราคาต่างกันนะคะสำหรับรถรอบนี้นะคะ ราคาเปิดอาจจะสูงกว่าเดิมประมาณ ห้าถึงหกพัน ค่ะ เนื่องจากเป็นรถคัดสภาพ เลขไมล์น้อยทุกคันนะคะ ยืนยันได้เลยสวยกิ๊กๆนะคะล่องรอยคือน้อยมากจริงๆค่ะ อย่าลืมนะคะสำหรับท่านใดค่ะที่อยากเข้าร่วมประมูลนะคะ วันเสาร์ที่ หก นะคะ พฤศจิกายนที่จะถึงนี้เวลาบ่ายสองโมงนะคะ มากันต่อนะคะเวสป้านะคะ แล้วก็ใครค่ะที่มองหารีเจนนะคะคันนี้นะน่าจะเป็นตัว สองร้อย อ่าใช่นะคะ เป็นรีเจนสองร้อยนะคะ ก็ราคาเปิดนะคะ ไม่แพงด้วยนะคะ ราคาเปิดประมูลเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทเป็นต้นไปเท่านั้นค่ะ สองร้อยห้าสิบห้า ท่านยังไงนะ <laughs> รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้การพิมพ์สอบถามกันเข้ามาได้ใครที่ไม่เคยเข้ามาประมูลนะคะ สามารถไปชมบรรยากาศการประมูลย้อนหลังนะคะ ได้นะคะ ทั้งแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ค่ะ YouTube ชื่อว่าสหการประมูลเลยนะคะ เอาล่ะนะคะ เดี๋ยวไปดูกันต่อค่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะ อันนี้มังกี้นะคะ บอกไปแล้ว หกหมื่น บาทค่ะ เท่าที่ดูเมื่อกี้นะคะ จะมี Super Cub นะคะ แล้วก็มีตัวเวฟ แอล อี ดี ตัวใหม่ด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ดีกว่า จะได้เห็นชัดๆนะคะ ว่ามีเวสป้าเยอะไหมนะคะ ราคาเปิดประมูลของเวสป้าตอนนี้นะคะ จะอยู่ที่ขั้นต่ำนะคะ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ไล่ขึ้นไปค่ะ มีตั้งแต่ สามหมื่นเก้าพัน นะคะ ยัน หกหมื่น บาทเท่านั้นเลยค่ะอ่าคุณเบิร์ตนกนะคะ ต้องการดูเวสป้านะคะ นี่เลยนะคะเวสป้าโอ้ยอันนี้เรายกอลอยค่ะ ขอโทษค่ะ อันนี้เวสป้านะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยแปลกตามากเลยนะคะ ไม่เคยเห็นทรงนี้เลยนะเลมเบต้าทรงนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวสตาร์ทกันให้ดูดีกว่านะคะ โอ้ สวยมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ คลิก หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะคะ คลิก หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ รอบนี้ก็มีเช่นเดียวกันค่ะ อยู่ด้านหลังเลย เดี๋ยวพาเข้าไปชมกันนะคะ มังกี้นะคะ คุณวราพร มังกี้เปิด หกหมื่น บาทค่ะ เดี๋ยวพาไปดูมังกี้ใกล้ๆนะคะ มังกี้ตัวนี้หกบาท เดี๋ยวแพนให้ดูใช่ แล้วก็นานๆทีจะเข้าด้วยนะคะสำหรับ Honda Monkey ใครที่เป็นสาวก Honda Monkey นะคะ แล้วรอเปิดประมูลนะคะ บอกเลยว่า Honda Monkey เพิ่งเคยเห็นรอบนี้เลยนะคะ แล้วคันนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียน สองพันยี่สิบ เอาง่ายๆ เลขไมล์เนี่ยแปดร้อยกว่าโลเท่านั้น เลขไมล์คือน้อยมากจริงๆนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเอาไปแต่งเนี่ยสวยทุกคันเลยนะ Honda Monkey นะคะ แกนฟิลาโนมีค่ะ พิษณุโลกประมูลรถยนต์เมื่อไหร่นะคะ รบกวนนะคะ พี่ปฐมแอร์ทัก inbox หน่อยเดี๋ยวให้น้องนะคะ ส่งปฏิทินการประมูลไปให้ค่ะ เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ มีไหมมีค่ะนะคะบิ๊กไบค์ครับบิ๊กไบค์นะคะ จะต้องรออีกทีวันอังคารรอบหน้านะคะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูให้นะคะวันอังคารรอบหน้า พี ซี เอ็กซ์ มีค่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อเมื่อกี้คลิก Honda Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ คันนี้เลยนะคะ Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ คันนี้ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าใหม่เหมือนกันนะคะเลขไมล์พันเดียวเท่านั้นค่ะเลขไมล์พันโลราคาเปิด สองหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะคะเป็นรถปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียน สองพันยี่สิบ เอาง่ายคือรถปีนี้นั่นเองนะคะ ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาหรือยัง Hon เดี๋ยวก่อนนะคะไม่ใช่ฮอนนะคะ ซี ที นะคะ ซี ที ดูคร่าวๆเหมือนจะไม่เห็นเลยนะคะว่าเข้ามาหรือเปล่านะคะสำหรับรอบนี้นะคะแต่ว่า ซี ที ไม่แน่ใจว่ารอบวันปกติจะเข้าไหมนะคะ เอาล่ะเวสป้านะคะขอดูเวสป้าอีกรอบหนึ่งได้ค่ะเวสป้ารอบนี้นะคะเปิดประมูลตั้งแต่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะมีทั้ง เอส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะเวสป้าหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะสองร้อยรู้สึกเข้าไหมคะสองร้อยใช่ตัวนี้หรือเปล่า เวสป้านะคะรอบนี้มีตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ เอส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะสปงสปินมีนะคะ เอาล่ะนะคะ เอ ดี วี รอบนี้มีไหม เอ ดี วี ช่วงหลังมาเนี้ยนะคะหญิงเห็นเข้าเป็นรอบปกติแล้วรอบปกติประมูลนะคะที่นี่จะประมูลวันอังคารพฤหัสและเสาร์สามวันเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานั่นเองนะคะแล้วก็แปดสองหนึ่งให้หน่อยครับ อาร์ สิบห้า ให้หน่อยครับระยองมาวันไหนครับระยองจะมีแค่รถยนต์นะคะส่วนรถจักรยานยนต์สามารถประมูลได้ที่สาขารังสิตคลองแปดทุกวันอาทิตย์และสาขาสำนักงานใหญ่ที่นี่นะคะทุกอังคารพฤหัสเสาร์สำหรับรถรอบนี้เวสป้าจะประมูลวันเสาร์ที่หกที่จะถึงนี้เวลาบ่ายสองโมงเอาง่ายๆวันเสาร์จะมีประมูลสองรอบนั่นเองนะคะไปดูกันต่อ อาร์ สิบห้า ค่ะ อาร์ สิบห้า นะคะ รบกวนตากล้องค่ะโทรศัพท์คุณโทรหาดิฉันเมื่อกี้นี้นะคะ จริงค่ะเพิ่งกดตัดสายไปค่ะนะคะสำหรับ อาร์ สิบห้า นะคะเปิดจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ขึ้นนะคะสำหรับ อาร์ สิบห้า นะคะมังกี้เปิด หกหมื่น ค่ะพี่นุยนะคะรถเก๋ง เอ็ม จี มีเข้าไหมอ่าสำหรับรถเก๋ง เอ็ม จี นะคะมีเข้าค่ะแล้วก็ใครนะคะที่มองหา เอ็ม จี รถใหม่นะคะสามารถนำรถคันเก่าของคุณเข้ามาประมูลที่นี่นะคะประมูลได้เป็นเงินดาวเอา เอ็ม จี คันใหม่ไปเลยรับส่วนลดหลายอย่างนะคะฟรีแปดปีนะคะแบตเตอรี่นะคะฟรีค่าติดตั้ง charging โอ้โหฟรีเยอะมากค่ะฟรีค่าบำรุงด้วยนะคะปัตตานียังไม่มีค่ะยี่สิบห้า แอล อี ดี ราคาเปิดอยู่ที่เท่าไหร่นะคะสำหรับ Honda Wave แอล อี ดี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะราคาเปิดประมาณ สามหมื่น บาทนะคะเลขไมล์ หกพัน กว่าโลเท่านั้นนะคะถือว่าคุ้มมากปัตตานีภาคใต้นะคะเราจะมีประมูลรถจักรยานยนต์ที่สาขาสุราษฎร์ธานีนะคะแต่เปิดเป็นรอบๆไปนะคะติดตามได้นะคะที่หน้าแฟนเพจ Facebook ได้เลยสามารถไปกดติดตามไปกดให้เห็น โพสต์แรกเลยนะคะมาเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากันบ้างคันนี้นะคะเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเป็นล้อแม็กสตาร์ทมือนะคะตัวใหม่เลยสวยงามมากอันนี้ไม่ใช่ แอล อี ดี นะคะเป็นปกตินะคะคันนี้เลขไมล์ แปดพัน อ๋อนี่ไงค่ะเมื่อกี้ที่ลูกค้าถามนะคะเลขไมล์ แปดพัน กว่าโลราคาเปิดประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะคะ Royal Alloy เมื่อกี้มีคันหนึ่งค่ะ Royal Alloy มีเมื่อกี้คันหนึ่ง อ่าอ่าถ่ายก่อนนะคะ ระบบ สองหมื่นปลายๆค่ะ เพราะว่ารอบนี้เป็นรถราคาสภาพมีใครอยากดู พี ซี เอ็กซ์ ไหมนะคะ พี ซี เอ็กซ์ ก็มีเข้าเหมือนกันนะคะ เป็นคัดสภาพเช่นเดียวกันนะคะ เอาล่ะวันเสาร์มันวันที่เจ็ดหรือเปล่าครับ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูปฏิทินก่อนนะคะ ใช่แล้วค่ะวันเสาร์ที่เจ็ดนะคะ น่าจะมีการผิดพลาดทางข้อมูลนะคะ ยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ ช่วงนี้ทำงานหนักมากเลยค่ะนะคะ ข้าวปลาไม่ได้ทานเลยนะคะโอ้ตายแล้วนะคะเอาได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ นครศรีธรรมราชภาคใต้นะคะ เราจะมีประมูลรถจักรยานยนต์ที่สุราษฎร์ธานีทุกวันอาทิตย์แต่ว่าเป็นบางวันนะคะ สามารถสอบถามได้ที่ inbox เลยค่ะดูกล้องนิดนึงนะคะ มาดูกันต่อค่ะ คันนี้นะคะ เอส เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ Stallion โอ้โห ตูดมดนะคะ แต่ว่าเบาะมีรอยนิดหน่อยนะคะ กระจกปลายแฮนด์ด้วยนะคะ อันนี้นะคะหุย เลขไมล์พันกว่าโลเท่านั้นนะคะ คันนี้เลยนะคะ Stallion เอส เอ็ม นะคะสำหรับ Stallion นะคะ ราคาเปิดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ปลายๆค่ะนะคะ Stallion จริงๆขับดีนะคะ เป็นรถของคนไทยด้วยนะคะ ราคาไม่ค่อยแพงมากนะคะ ราคาเนี่ยจะปรับครั้งละ หนึ่งพัน บาท อาทิเช่น สมมุติว่าวางมัดจำป้ายนะคะ ห้าพัน บาทนะ ประมูลไปได้ลด สองหมื่น บาท ราคาจบนะคะ ก็บวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกค่าดำเนินการ หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท แล้วก็ค่าเช็คต้น หนึ่งร้อยเจ็ด บาท มันจะบวกเพิ่มประมาณ สามพัน บาท เป็น สองหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าท่านใดไม่มีเงินเก็บไม่มีเงินก้อนสามารถใช้ได้กับพี่เบิ้ม เค ที ซี พราวนะคะ โทรสอบถามเขาได้เลยว่าไปสมัครยังไงหรือสมัครที่ห้างก็ได้ค่ะ แล้วนำวงเงินนั้นมาใช้ที่บริษัทเราก็คือเอาง่ายประมูลรถและผ่อนได้นั่นเองนะคะ ก็ไปผ่อนกับพี่เบิ้ม เค ที ซี พราวค่ะ เบอร์ติดต่อนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ค่ะนะคะ สวัสดีค่ะพี่วัฒนานะคะ ไปกันต่อเลยเวสป้านะคะ มีไหมครับ มีค่ะ มี เอ็น แม็กซ์ ไหม เอ็น แม็กซ์ รอบนี้น่าจะมีนะคะ รอบปกติก็มีค่ะ เอ็น แม็กซ์ เอ็น แม็กซ์ ราคาเปิดจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กลางๆ เป็นต้นไป เอาง่ายไล่ตั้งแต่ สามหมื่นสี่พัน สามหมื่นห้าพัน เป็นต้นไปนั่นเองเวสป้าขออีกรอบหนึ่งค่ะเวสป้านะคะ ราคาเปิดนะคะ สามหมื่นเก้าพัน เป็นต้นไปนะคะ ไปจนถึง ห้าหมื่น ก็มีค่ะ แล้วแต่รุ่นสภาพปีและเลขไมล์นะคะแลมเบต้าก็มีเช่นเดียวกันแลมเบต้าจะมีตัว วี สองร้อย ด้วยนะคะ รอบนี้นะคะ วี สองร้อย ราคาเปิดอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น นะคะ ถ้าจำไม่ผิดรถปี สองพันยี่สิบ จด สองพันยี่สิบ เช่นเดียวกันค่ะ Honda Super Cub เราก็มีด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่มองหา Honda Super Cub นะคะ ทางบริษัทเปิดประมูลตั้งแต่ สองหมื่นหกพัน เพราะรถรอบนี้เป็นรถสวยค่ะสภาพสำหรับท่านใดนะคะ อยากได้ที่ราคาต่ำกว่านี้สามารถมาประมูลเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตั้งแต่อังคารพฤหัสและเสาร์นะคะ เอาล่ะ ถ้าท่านใดนะคะ ไม่ต้องการชนรถรุ่นอะไรนะคะ นั้นหญิงขออนุญาตไปอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าใกล้จะเลิกงานแล้วนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ Honda Click นะคะ อ่ะขออนุญาตพาไปดูอีกรุ่นหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ รอบนี้มีอะไรเจ๋งๆมากกว่ามังกี้ไหมคะ มีเจ๋งกว่ามังกี้ไหมคะพี่ มีพี่นี่เจ๋งกว่ามังกี้เหรอคะอ่ะแกนฟิลาโน่นะคะ อุดรมีประมูลรถจักรยานยนต์ไหมอุดรยังไม่มีนะคะภาคอีสานยังไม่มีประมูลรถจักรยานยนต์สำหรับท่านใดที่อยากจะประมูลแล้วอยู่ไกลนะ สามารถสมัครประมูลออนไลน์ก็ได้วางมัดจำเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ นะคะ นี่เลยนะคะ Honda ไม่ใช่ Yamaha Grand Filano ค่ะนะคะ อ๋อขอบคุณมากค่ะพี่ขันตินะคะ เอาล่ะนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไล่ราคาสปินนะให้ฟังอีกสักรอบหนึ่งนะคะสำหรับเวสป้าสปินนะจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน ก็มีนะคะ Honda Click สองหมื่นหกพัน ค่ะนะคะ Vespa นะคะ แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ย สี่หมื่น นะคะอุ้ยคันนี้ สามหมื่นหกพัน ก็มีนะคะ Honda พี ซี เอ็กซ์ เปิด หกหมื่น บาทนะคะ แต่ขอบอกว่าเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคะ เลขไมล์เนี่ย ห้าสิบสาม กิโลเมตรค่ะ พูดแล้วก็อยากเห็นหน้าตาของน้องเลยนะคะ แต่ว่าน้องน่าจะไปถ่ายรูปนะคะ เอาล่ะ เริ่มล่วงกันแล้วนะคะ ยังไงก็ขออนุญาตจะไปก่อนแล้วนะคะ ให้ดูรถคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะคะ ตอนนี้กี่นาทีแล้วคะ ดูได้ไหมอ่ะ ดูไม่ได้หรอ ไปแล้วนะคะ ขอดูเก่ง เอ็ม จี หน่อยได้ไหมคะนะคะ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ตากล้องแพนให้ดูรอบๆก่อนนะคะ ขออนุญาตขายงานกันนิดนึงสำหรับเวสป้านะคะแลมเบต้านะคะเวฟตัวใหม่ๆเนี่ยสองพันรถสองพันยี่สิบระวังรถค่ะคุณขานะคะรถปีใหม่ๆ เอาง่ายๆคัดสภาพมาแล้วนะคะ เฉี่ยวชนน้อยมากนะคะ ก็มาประมูลได้นะสำหรับวันเสาร์ที่หกขออภัยค่ะวันเสาร์ที่เจ็ดที่จะถึงนี้นะคะ ที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋ายเวลาบ่ายสองโมงนะคะนายคุณนายพลสิบสี่ค่ะ Yellow Vespa Yellow Vespa หน่อย Yellow Vespa นิดนึงนะคะ เอาล่ะ มาดูเวสป้าสีเหลืองนะคะ Yellow Vespa นะคะพาไปดูรถของน้องหญิงหน่อยนะคะ โอ้ทรงไม่ดีเลยค่ะช่วงนี้นะคะเวสป้านะคะคันนี้นะคะ เป็นรถปี สิบแปด ค่ะนะคะ X ที นะคะ แล้วก็ราคาเปิดนะคะ สามหมื่นแปดพัน บาท ขอภาษาอังกฤษด้วยค่ะ T ทรีอะไรคะ สามหมื่น สามหมื่นแปด ค่ะ ภาษาอังกฤษอะไรคะ
ฮะถามผมเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
สามหมื่น
three thousand ปะ thousand นี่พันหรือหมื่นนะ
สี่เท่าท่านพัน
อ่า three thousand นะคะ งั้น สามหมื่นแปดพัน ขอเป็นภาษาอังกฤษง่ายๆค่ะนะคะ thirty-eight thirty-eight K ค่ะ สามหมื่นแปดพัน นะคะ เป็นงานเกมก็มานะคะ เอาล่ะ พรุ่งนี้มีไหมคะ คุณมานพมีค่ะ ที่สหการประมูลสาขาสำนักงานใหญ่เหม่งจ่ายกรุงเทพมหานครซอยเดียวกับสถานทูตลาวนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวพาไปชมคร่าวๆกันดีกว่านะคะ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ท่านเราก็สบายๆนะคะ ไปค่ะ สำหรับใครนะคะที่มองหานะคะ ก็ประมูลกันที่สาขารังสิตคลองแปดค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ตู้แช่น้ำนะคะ มีตู้หยอดเหรียญนะคะ เติมน้ำมันอะไรเงี้ยค่ะ ใครอยากมองหาธุรกิจหน้าบ้านนะคะ แบบไม่ต้องทำงานเองนะคะ ก็สามารถมาประมูลเครื่องใช้ไฟฟ้าที่สาขารังสิตคลองแปดได้เช่นเดียวกันค่ะ น้องหญิงแย่แล้ว <laughs> แย่แล้วยังไงคะพี่ชำนาญ หนูผอมไปเหรอคะ <laughs> เอาล่ะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ ขออนุญาตขายงานกันนิดนึงนะคะวันพรุ่งนี้เราก็มีรถจักรยานยนต์ที่จะเข้าร่วมประมูลเช่นเดียวกันค่ะ น่าจะประมาณ สามถึงสี่ร้อย คันหรือเปล่านะคะ เต็มลานขนาดนี้นะคะ ก็ประมูลกันวันพรุ่งนี้นะคะ ใครที่มองหานะคะเวฟคลิก Zoomer X นะคะ พี ซี เอ็กซ์ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะคะ Super Cub นะคะเรียวก้า อาร์ เค เรียวก้าคัพนะคะคลาสสิกนะคะอ่าซุปสกูปปี้ไอเนี่ยเยอะมากนะคะ เต็มลานเลยฟีโน่นะคะ Honda Click เนี่ยมากันได้เลยนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ ตรงนี้เราจะเริ่มประมูลกันตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ลดราคาหลักพันเนี่ยมีนะคะสำหรับเรียวก้านะคะ Suzuki จี ดี ราคาเปิดหมื่นกว่าบาทเองค่ะนะคะ เป็นรถราคาถูกนะคะ คุณสามารถแบบซื้อเป็นหมู่บ้านอะไรเงี้ยได้เลยสบายแล้วก็ซ่อมง่ายด้วยนะคะ นี่ค่ะ อาร์ สิบห้า มีนะคะ M Slash มีนะคะ นี่เลยนะคะ เอส เอส อาร์ นะคะ พี ซี เอ็กซ์ นะคะ พี ซี เอ็กซ์ ราคาเริ่มต้นเปิดประมูลประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าค่ะ สามารถใช้บริการผ่อนได้กับ เค ที ซี พี่เบิ้มโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ Rebel ห้าร้อย Rebel ห้าร้อย จะไปเข้ารอบ Big Bike นะคะ นี่ ซี บี อาร์ เนี่ย Big Bike ก็ มีประมาณนี้นะคะ เนี่ยเหลืออยู่ประมาณนี้นะคะ ลูกค้า เค ที เอ็ม นะ อ่านะคันนั้นอะไรนะ หกร้อยห้าสิบ เอ็น เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ Suzuki นะคะ Guardian นะคะ อ่า อาร์ หก นะคะ จี เอส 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 พัน อ้าว ตัวพันยังไม่ไปเหรอคะ คันนี้นะคะ ตัวพันนะคะ ใส่ท่อแต่งด้วยหรือเปล่าคันนี้ ท่อแต่งด้วยนะคะ คันนี้นะคะ รถก็สวยขอบคุณมากค่ะ ขอดูหญิงดิ ไม่ได้นะคะ ดูรถไปก่อนนะคะ อุ้ยคุณตัวพันยังเหลืออยู่เลย นะคะ ตัวพันยังเหลืออยู่เลยนะคะ ท่อพังค่ะ ท่อพังไม่ใช่ท่อพัง ท่อหน้าฟังนะคะ เอาล่ะ ไปกันต่อค่ะ เมื่อกี้ขอดู เอ็ม จี ใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดู เอ็ม จี กันนะคะ รถที่จะเข้ารอบประมูลวันพรุ่งนี้นะคะ จะมีสามลานด้วยกันนะคะ รถลานหนึ่งจะมีราคาเปิด รถลานที่สองนะคะ มีราคาเปิด ไม่มีราคาเปิดบ้างแล้ว แต่สำหรับรถที่ไม่มีราคาเปิดนะคะ ลูกค้าสามารถ search ราคาตลาดกลางได้เลย แล้วก็บวกลบ ห้าหมื่น บาทนะคะ ก็มาประมูลแข่งกันได้ค่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูนะคะ รถที่มันจะเข้าประมูลพรุ่งนี้ค่ะ ก็จะมีมากมายหลากหลายค่ะ Toyota Honda นะคะ Chevrolet แล้วก็มีนะคะ เบนซ์รถยุโรปมีค่ะ บี เอ็ม มีบ้างนิดหน่อยนะคะ รถยุโรปจะไม่ค่อยเยอะมากนะคะ แล้วก็มีในส่วนกระบงกระบะสองประตูสี่ประตูมีหมดเลยค่ะ ยกสูงยกเตี้ยยกต่ำใส่คอกนะคะ ใส่คอกสูงใส่คอกเตี้ยมีหมดเลยค่ะนะคะรถทำมาหากินมีหมดค่ะนะคะ ใครที่มองหากระบะไปทำกำไรนะคะ ไปขายต่อนะคะ ลองมาประมูลกับพวกเราได้ที่สหการประมูลนะคะ รถกระบะประมูลวันไหนวันพรุ่งนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเดี๋ยวพาไปดูกระบะกันนิดหน่อยแล้วกันนะคะ ไม่ได้ค่ะ <laughs> เปิดไม่ได้เหมือน Hilux คันนี้นะคะ Hilux สองประตูใส่คอกสูงสองเมตรนะคะนี่เสริมแหนบมาด้วยหรือเปล่าใช่เสริมแหนบมาด้วยนะคะเป็นรถขนนะคะทำมาหากินนะคะพี่เนี่ยพี่ประมูลไปก็ได้ทรงนี้ไปได้เลยนะคะเราไม่ได้มีการดัดแปลงรถอะไรนะคะประมูลมายังไงเราก็ประมูลกันแบบนั้นนะคะรถยนต์นะคะวางมัดจำ สองหมื่น บาทพร้อมบัตรประชาชนประมูลไม่ได้รับเงินคืนได้เลยทันทีประมูลได้เป็นส่วนหนึ่งของค่ารถไปสามารถใช้บริการจัดไฟแนนซ์ได้กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทค่ะนะคะ เอาละนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าท่านนะคะยังไงดูรถกันดีกว่าค่ะนะคะอย่าดูหญิงเลยนะคะมากันต่อค่ะนี่เลยนะคะโตโยต้าอะไรคะ Hilux นะคะเป็นตัว โลโก้ถูกต้องค่ะตัวนี้ตัวใหม่เลยนะคะลูกค้า นะคะ นี่เลยสวยงามนะคะ อันนี้เข้าประมูลวันพรุ่งนี้หมดเลยใช่ไหมคะ วันเสาร์นะคะขออภัยด้วยลูกค้าประมูลวันเสาร์นะคะเราดูผิดลานค่ะต้องเดินเข้าไปลึกกว่านั้นนะคะ แนะนำให้ตากล้องเดินเข้าไปก่อนเดี๋ยวเรายืนพูดอยู่ข้างนอกนะ <laughs> ไม่แล้วค่ะตากล้องก็ไม่ไหวแล้วนะคะวันนี้ทำงานกันทั้งวันนะคะ เอาล่ะไม่รู้ว่าคนที่ดู เอ็ม จี อยู่ไหมนะคะอยากจะบอกว่าถ้าอยู่นะคะก็สามารถดูรายการรถได้ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ยู ซี ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะรถตู้มีเยอะมากเลยค่ะนะคะใครที่ต้องการไปวิ่งรถนะคะไปวิ่งงานนะคะส่งแบบตามพัทยงพัทยาอุ้ยเดี๋ยวนี้เขาเหมากัน สองพัน นะคะ สองพันห้าร้อย สี่พัน สี่พันห้าร้อย นะนี่เลยค่ะ นะคะรถตู้เพียบเลยนะคะไปเปลี่ยนป้ายเอานะคะส่วนใหญ่รถตู้ที่นี่ก็จะเป็นป้ายฟ้านะคะตอนจดทะเบียนก็ไปเปลี่ยนเอานะคะนี่กระบะมีขงมีแคปมีหมดเลยนะคะลูกค้าขาดีมงดีแม็กมีทรงมิซูนะคะเช้งโลโลเชอร์เล็กนี่แอคคอร์ดก็มีค่ะวีออสก็มานะคะนู่นอะไรน่ะ เอ็ม มิวเซเว่น นะคะ เอาล่ะนะคะย้ำกันอีกรอบสำหรับรถยนต์นะคะวางมัดจำประมูล สองหมื่น บาทพร้อมบัตรประชาชนค่ะเดินถอยหลังไปเลยค่ะประมูลไม่ได้รับเงินคืนได้เลยทันทีนะคะประมูลได้เป็นส่วนหนึ่งของค่ารถไปสามารถใช้บริการจัดไฟแนนซ์ได้กับกรุง ราคาประมูลนะคะก็จะถูกกว่าราคาตลาดนะคะราคาต่ำกว่าตลาดนะคะประมาณเท่าไหร่คะคุณตั้มราคารถยนต์ค่ะ ต่ำกว่าตลาดประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
รถยนต์ ห้าหมื่นประมาณเออประมาณครับห้าหมื่น
อ่านะคะ ประมาณ ห้าหมื่นถึงแสนหนึ่งนะคะแล้วแต่สภาพปีแล้วก็เลขไมล์ด้วยนะคะ
แล้วแต่สภาพ
เอาล่ะรถตู้ประมูลวันไหนเริ่มที่เท่าไหร่รถตู้เนี่ยเท่าที่เห็นราคาเปิดประมูลตั้งแต่ สามแสนเก้าหมื่น นะคะไปจนถึง หกแสน ก็มีค่ะนะคะจะเข้าประมูลวันพรุ่งนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่สำนักงานใหญ่เหม่งจ๋ายสหการประมูลสามารถ search Google Map ได้เลยค่ะบมจจุดสหการประมูลเมื่อยไหมคะ Cardio เหรอคะโหตากล้องเดินถอยหลังอย่างนี้นะคะ อยากจะให้ทุกคนดูมากเลยนะคะ เดินเก่งค่ะนะคะ เอาล่ะนะคะ งั้นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดท่านค่ะ วันนี้ก็ ขอลาไปดีกว่า เพราะเราน่าจะดูครบกันหมดแล้วนะคะ ดูครบหมดเลยนะคะ ในอาทิตย์นี้นะคะ ก็อย่าลืมค่ะฝากไปด้วยสำหรับงานประมูลรถจักรยานยนต์คัดสภาพสวยระดับนางฟ้า Angel Bike นะคะ ในวันเสาร์ที่เจ็ดนะคะ ขออภัยพิมพ์มันผิดค่ะนะคะ เดือนนี้นะคะ เวลาบ่ายสองระวังตกค่ะคุณค่ะ <laughs> ตกมาเลยนะคะ แล้วก็สำหรับวันพรุ่งนี้ก็มีประมูลรถยนต์รถจักรยานยนต์ที่พาไปดูกันตะเกียะนะคะ เวลา สิบเอ็ดโมงค่ะ สามารถใช้บริการกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทสำหรับรถยนต์รถจักรยานยนต์นะคะ พี่เบิ้ม เค พี ซี พาว ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ หรือ search Google ได้เลยค่ะ ขออนุญาตไปจบนะคะ ที่กิจกรรมดีๆ อย่างเช่น คุณประมูลรถที่นี่ไปนะคะ อย่าอย่าไม่ต้องไม่ต้องห่วงเลยนะคะ คุณจะได้คูปองเอาไปลุ้นอีกต่อหนึ่งนะคะง่ายๆคือได้รถแล้วก็ได้รถอีกนะคะ กับกิจกรรมดีๆของเราฟินแหลกแจกจริงจัดใหญ่แจกรถมิตซูโอกะมูลค่ากว่าหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะคะ ซึ่งถ้าคุณประมูลได้ไปแล้วเนี่ยคุณจะได้คูปองส่งไปที่บ้านนะคะ แล้วก็เขียนชื่อที่อยู่เอามาลุ้นกันจับรางวัลนะคะ ที่นี่สหการประมูลค่ะ ประมูลรถแล้วก็ยังแจกรถมิตซูโอกะอีกด้วยนะคะ ใจป่าใจป้ำจริง ๆ เลยนะคะ คุณพระคุณเจ้าค่ะงั้นวันนี้ค่ะหญิงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับท่านใดนะคะ มีคำถามต้องการสอบถามเพิ่มเติมสามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สาม หก ห้า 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 inbox ค่ะ สหการประมูล ไลน์ แอด เอส ไอ เอ ยู ซี ที อย่าลืมแอดนำหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ